นายนายโคตรเก่ง
แต่เราไม่ได้ชอบแฟนเธอเราเราชอบเธอ
ระวังนะระวังจะตบนะ
เฮ้ยอย่าไปกลัว ใครทำเป็นอ่ะ จัดมาเดี๋ยวผมเข้าห้องไป อยากเล่น พี่เล่นไม่ได้หรอใช่แล้วครับ ไอที่ ยาวๆเรียกว่างวง
มาเร็ว
ไอที่ เฮ้ย
ออมสินจะบอกออมสินว่าวันนี้มันอากาศดีมาก
เฮ้ยจีบได้ปะ
มันทำให้เราง่วงนอนสุดๆเลย
ตอนนี้ออมสินตื่นสายแล้วก็ยังอยากจะนอนต่อด้วย แต่เดี๋ยวแม่จะขึ้นมาแล้วก็โบกกบาลเขาไม่ยอมตื่น
เอาทำไมล่างหัวไม่ขึ้นอ่ะ
โอ๊ย มันทำออมสินนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ล่างไม่ขึ้น ล่างหัวไม่ขึ้น
เออทำดี
สวยครับสวยครับสวย
ขอเมีย
ปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวเราเผลอเดี๋ยวเราจะเผลอจีบผู้สาว กดเข้าเกมในโทรศัพท์แล้วก็ส่งคำขอเข้าทีมกดเข้าคอมให้เพื่อนกดรับ กดเข้าคอมในโทรศัพท์ กดเข้าคอมในโทรศัพท์ เข้าทีม เข้าทีม คือตอนเรากด ตอนเรากดอ่ะให้เราเข้าในโทรศัพท์ใช่ปะ ยังไงอ่ะงงนะครับขอขออธิบายง่ายๆได้ไหมงงครับอ่ะเรารู้สึกงงง
พบศัตรูแล้ว
ครบแล้วเหรอเอามันเลย อย่าไปหยองอย่าไปกลัว ไม่ได้ตึงหรอก เนี่ยเข้าหัวเนี่ยเห็นปะ
ตามมา ไปไปไป
มาดิ ว้า เอาตายแล้วเหรอ เอา โอ้ยยิงตัวเดียวเองง่ายจัง ตัวโยงหายแล้ว เดี๋ยวแต่ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ พี่ด่ามันบ้างครับพี่ตู่ พี่ด่ามันเหรอ ให้พี่ด่ามันเลยเหรอ
Need equipment.
พี่ด่าคนไม่เป็นอ่ะ คือว่าพี่ด่าคนไม่เป็นไง บอดยิงแรงไหมพี่ตู่บอดยิงทะลุครับบอดโกงครับผม บอดมันโกงครับบอดยิงทะลุ เข้าหัวเจ็บ อยากวัดกับเธอจัง อ๋อไม่ตายไม่ตาย โอ้ ผมมาทำอะไร ฉันมาทำอะไรที่นี่ ผมมาทำอะไรที่นี่ ถามหน่อย ต้องคุยในเกมถึงจะเข้าใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พี่กลับ
สวัสดีครับผู้สาว
ฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ผู้สาวมีแฟนยัง
ดีครับ
เราเป็นผู้ชายนายพูดอะไรเนี่ย
อ๋อ พอดีเราชอบผู้ชาย
เราเป็นผู้ชาย
เราจีบเธอได้ไหม
<laughs>
เราเป็นผู้ชายอย่างเราเป็นผู้ชาย
ใช่ เราเราชอบผู้ชาย
อ่า อ๋อเราเป็นกระเทย
เอาจริงเราชอบกระเทยอ่ะ เราไม่ค่อยชอบผู้ชายหรอก
เราเราเป็นทอมเราเป็นทอม
เราทอมเราก็ชอบเหมือนกัน
เราเราเป็นเอเลี่ยน
โอ้โห เธอเป็นอะไรเราก็ชอบ
มันปาระเบิดมาหาฉัน
มันวิ่งไปแล้ว
มันทำหนู
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
มันทำทุกคนเลย
เนี่ย ลืมไปเลยตัว
พี่มันเจ็บแล้วพี่
มันไม่ตายอ่ะ ไม่
พี่มันยืนพันยาอยู่พี่
ไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
มันซ้ำหนูแล้ว
อุ้ย เขาเล่นในคอมเขาได้ยินเสียงกดคีย์บอร์ดปะ
อืมเล่นไม่ได้เล่นในคอม
ได้ยินพี่
เล่นในใจครับเล่นในใจ
พี่เล่นใน ไอ้นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร
เอ้ยปาระเบิดมาโอ้โหโดนระเบิด
อ๋อเขาตอบเมาส์แน่เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรอย่าซีดิ
ดีสิ
เราต้อง A B C K เออ B อะไรวะ A C
นาย
D
นายไม่สนใจเบอร์เบอร์สองเหรอ
ไหนไหน เราเบอร์อะไรอ่ะ
น่ะเบอร์สองเบอร์สองนั่น
เราเราไป
ไม่เอาเบอร์สองเป็นแฟนของเธอไม่ใช่หรอ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
อุ๊ย
รู้ได้ไงอ่ะนายนายโคตรเก่งอ่ะ
แต่เราไม่ได้ชอบแฟนเธอเราเราชอบเธอ
ตาย
ระวังนะระวังเขาตบนะ
เฮ้ยอย่าไปกลัว
แหมอย่าไปกลัวด้วยพี่ออก
First blood.
พี่ออกบอกกูไม่เกี่ยว
ผมไม่รู้เรื่องครับ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจเลยควักใจออกมาดู
<laughs> มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วสวย
มันเจ็บพี่มันเจ็บแต่เราจะยิงมาไหม
ระเบิดมาระเบิดมา <laughs> หัวแตก
นายวิ่งเข้าไปนายวิ่งเข้าไปหาระเบิดทำไม
เราเราต่อให้
ตายตาย
เราเราอยากเล่นกับเธอนานๆไง
โอ้
เราอยากเล่นกับเธอนานๆไง
ซาบซึ้งซึ้งใจมันชุบตัวเองอ่ะพี่ตรงเนี้ย
สู้เธอสู้ๆมันอยู่ข้างข้างล่าง
แค่
เธอสู้ๆเธอมันไม่ตึงหรอกเธอเชื่อเรา
ถ้าลงไปแล้วน้องน้องเราตายนะ
แค่
เดี๋ยวเราปกป้องเองงั้นน่ะ
มันจะเอา มันอยู่ตรงไหนวะไม่
อยู่ข้างในอยู่ข้างในตอนนี้มันอยู่ข้างในละออกซ้ายละ
เข้าไปข้างใน
เห็นไหมเห็นไหมแฟนเธอแฟนเธอไม่เห็นมันอ่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละไอ้โล้นไอ้โล้นอยู่ตรงนั้นแหละไอ้โล้น
อุ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
สวยสวยสวยจะตายแล้วจะตายแล้วสวยสวย
อย่ามายิงไม่มัน ยิงไม่โดนเลยพี่จะตาย
<laughs> ระวังระวัง
มาหาพี่
ระวัง จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันเจ็บแล้ว
สวยสวยล้นสวย
พี่เห็นไหมมันเป็นแผนการ มันเป็นแผนการบอกแล้ว
เธอเราไปก่อนนะเธอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
<laughs> โอ้ฮาจัด ฮาจัด